โรคมะเร็งตับอ่อนในระยะแรกมักไม่แสดงอาการ ซึ่งหากใครได้รับการตรวจแล้วพบว่ามีเนื้องอกในตับอ่อน ย่อมเกิดความกังวลใจว่าจะเป็นเนื้อร้ายอย่างไรหรือไม่ จำเป็นต้องนำตัวอย่างชิ้นเนื้อออกมาส่งตรวจในห้องปฏิบัติการ ปัจจุบันโรงพยาบาลธนบุรีโดยแพทย์ผู้ชำนาญการ ได้ใช้เทคนิคการนำชิ้นเนื้อออกมาตรวจด้วยอาศัยเทคโนโลยี อี ยู เอส หรือเครื่องอัลตราซาวด์ติดกล้องส่องดูดชิ้นเนื้อเพื่อพิสูจน์ โดยให้ผู้ป่วยกลืนกล้องขนาดจิ๋วลงในช่องท้อง เพื่อส่งภาพภายในกระเพาะอาหารขึ้นปรากฏบนจอ ให้แพทย์เห็นตำแหน่งเนื้องอกในตับอ่อน ก่อนจะใช้กลไกบังคับเข็มที่ปลายกล้องแทงเข้าไปดูดชิ้นเนื้อในตับอ่อน ออกมาส่งตรวจหาเซลล์มะเร็ง โดยไม่ต้องพึ่งพาการผ่าตัดเหมือนก่อนหน้านี้ อี ยู เอส หรือ Endoscopic Ultrasound คือเครื่องอัลตราซาวด์ติดกล้องส่องดูดชิ้นเนื้อเพื่อพิสูจน์ เป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่มีทั้งเครื่องตรวจอัลตราซาวด์กับกล้องวิดีโอขนาดจิ๋วอยู่ด้วยกัน โดยมีสายสัญญาณเชื่อมโยงไปถึงจอรับภาพจากภายในกระเพาะอาหารของผู้ป่วย หลังจากที่กลืนอุปกรณ์ลงในท้องแล้ว ทั้งนี้ต้องอาศัยแพทย์ผู้ชำนาญการในการควบคุม อี ยู เอส ให้ปฏิบัติการดูดชิ้นเนื้อจากตับอ่อน โดยใช้เวลาระหว่าง สิบห้าถึงสี่สิบห้า นาที ซึ่งอาจทำให้รู้สึกไม่สบายตัวเล็กน้อย แต่หลังจากพักฟื้นแล้วสามารถกลับบ้านได้ โดยไม่ต้องนอนพักค้างคืน ทั้งนี้ต้องงดอาหารและเครื่องดื่ม สี่ถึงหก ชั่วโมงก่อนเข้ารับการตรวจ ซึ่งจะเห็นได้ชัดถึงประโยชน์ของผู้ป่วยที่ไม่ต้องเสี่ยงกับการผ่าตัดเข้าไปที่ตับอ่อน เพื่อนำตัวอย่างชิ้นเนื้อออกมาตรวจเช่นในอดีต โรงพยาบาลธนบุรีพร้อมให้บริการตรวจพิสูจน์ชิ้นเนื้องอกด้วยเทคโนโลยี อี ยู เอส โดยสามารถติดต่อขอรายละเอียดและจองคิวตรวจได้ในเวลาทำการ